ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่channel Panzpondpuan นะคะ สำหรับคลิปวันนี้เราก็จะมาทำ room tour กัน เป็น room tour เวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม นะคะ ก่อนหน้านั้นเราขอบอกไว้ก่อนว่าเราอะอยากจะทำ room tour มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่าห้องมันรก ที่เรารู้สึกว่ามันรกนะ เออ มันยังไม่เข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ย เราก็เลยยังไม่ได้ทำสักที จนตอนนี้เราคิดว่ามันก็ควรจะต้องทำได้แล้วแหละ เหมือนว่าเป็นเก็บบันทึกไว้ว่าปีนี้เราเป็นห้องสไตล์นี้ ปีหน้าปีนู้นอาจจะเป็นห้องสไตล์ไหนบ้างอะไรเงี้ย เก็บบันทึกไว้เป็นความทรงจำของเราด้วย เราก็อยากจะมาแชร์ว่า เออ ห้องของแต่ละคนมันก็จัดสไตล์ไม่เหมือนกัน เพราะความกว้างของห้องมันก็ไม่เท่ากันด้วยเนาะแต่ละคน แต่ก่อนอื่นเราขอบอกไว้ก่อนว่าช่วงต้นคลิปที่ทุกคนได้เห็นไปอ่ะ ห้องของเราจะไม่มีตู้เสื้อผ้าใช่ไหม นั่นแหละ เออ ไม่มีจริงๆ เพราะว่าเรามีห้องเสื้อผ้าแยกข้างนอกอีกทีนึง เพราะว่าเราเป็นภูมิแพ้ด้วย ถ้ามีห้องเสื้อผ้าด้วยมันก็จะแคบลงไปอีก และมันก็จะทำให้มีฝุ่นเยอะ เพราะว่าบางทีเสื้อผ้าบางทีเราก็ไม่ได้หยิบหยิบบางทีไม่ได้เช็ดบ่อยเนาะ มันก็จะมีฝุ่นมาก และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ไปดูห้องของเราเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มที่มุมข้างประตูค่ะ ทางเข้ากันเลยนะคะ ก็จะเป็นชั้นไม้ สี่ชั้นนะคะ ที่ด้านบนก็จะมีแค่รูปรับรับปริญญาของเรากับโมเดล figure นามินะคะ ชั้นที่สองก็จะเก็บหนังสือนิยาย แล้วก็โมเดลอีกสองสามตัว ชั้นสามก็เป็นหนังสือการ์ตูน ก็ด้านในอ่ะเป็นครอบครัวตุงมิวที่เราชอบอ่านตั้งแต่เด็กอ่ะแล้วสะสมไว้นานแล้ว แอบมีหายไปบางเล่มบ้างเสียดายมากเลย แล้วก็ด้านหน้าเป็นดาบพิฆาตอสูรที่เรายังซื้อมาไม่ครบนะคะ แล้วก็มีโมเดลโซโลด้วย ก็ด้านล่างเราเก็บเป็นพวกอุปกรณ์ที่ใช้แล้ว อุปกรณ์วาดรูป กระดาษวาดรูปที่เราวาดแล้วนะคะ ก็จะเก็บลงในกล่องนี้ แล้วก็มีปลั๊กสามตา ด้านข้างของชั้นนั้นนะคะ เราก็จะแขวนเป็นกระเป๋า นี่ค่ะ ถัดมาจากชั้นข้าง ชั้นหนังสือข้าง ข้างๆกันนะคะ ก็จะเป็นตู้สี่ชั้นเหมือนกัน เป็นตู้ข้างเตียง ที่เราเก็บของ ข้างบนก็จะเป็นอันเนี้ยกินไฟมากเลยอะ อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟพระจันทร์ ส้มเราจะเปิดตอนกลางคืนนะคะ อันนี้ก็จะมีพวก จิปาถะพวก กระชับปองตุ๊กกระชับปองจิ๋วๆที่เราไปกดมาจากญี่ปุ่นนะคะ นี่เราชอบตัวนี้มากเลย อันนี้ น้องเรากดมาให้ อีวุยอยากได้กราเซีย เราชอบกราเซีย แล้วก็นี่โคนัน มันไม่ใช่โคนันหรอก แต่มันอยู่ในเรื่องโคนัน ก็จะมีอากาอิซูบารุที่เป็นร่างปลอมตัวของอากาอินะคะ แล้วก็ ตอนแรกเรานึกว่ารัน แต่จริงๆไม่ใช่ เป็นผู้หมวดจราจรยูมินะคะ ชั้นต่อมาเราก็จะเก็บพวกเครื่องหัว แล้วก็แว่นตาต่างๆ ชั้นนี้ก็จะเป็นพวก อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นสายชาร์จกล้องอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ร้านของเรา ถัดมาจากตู้ข้างเตียงก็จะเป็นเตียงนอนขนาด ห้าฟุตของเรานะคะ อืม อันนี้เป็นน้องคีบะของเรารักมากเลย ไปซื้อมาที่รู้สึกจะไปเจอที่บิ๊กซีมั้ง ใช่ เราไม่มีตุ๊กตาแบบมีขนเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเราเป็นภูมิแพ้ เราก็เลยแบบ ซื้อตุ๊กตาแบบที่ว่าไม่มีขนมา แล้วก็ เป็นผ้าคลุมจากโมชิโมชินะคะ น้องโลมา อยากได้ Care Bear แต่ Care Bear แพงมาก ต่อไปเป็นมุม ท้ายเตียงนะคะ ก็จะวางเป็นชั้นล้อรถเข็นสองชั้นเล็กๆนะคะ ด้านบนน่ะ เนี่ยก็คือกล่องสีชั้นนะนะที่ว่าเราใส่หนังสือไว้อะ ปกติมันอยู่ตรงชั้นหนังสือชั้นบนตรงนู้น แต่เนี้ยเราย้ายมา ตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าเออมันมันแลดูเข้ากว่านะคะ ชั้นที่สองก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นพวกสีกล่องสี หนึ่งร้อยยี่สิบ สีของคอลีน แล้วก็ ปากกา marker ทัช แล้วก็ที่ตัดกระดาษ กล่องปากกาน้ำเงิน แล้วก็สมุดวาดรูป แค่นั้นเอง ถัดมามุมนี้ก็เป็นโต๊ะหนังสือนะคะ โต๊ะหนังสือเนี่ยเราเคยมีทำเด็กทัวร์ไปแล้วในช่องของ Baby ปังจังนะคะ ทุกคน แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าการจัดไม่ใช่แบบนี้ แบบนั้นแบบเก่า แบบใหม่ก็จะมี เอาคร่าวๆเนาะ ตรงเนี้ยเราวางเป็นโมเดลเนซึโกะ ข้างล่างก็เป็นชั้นสามชั้นที่เขาว่าเขาชอบใช้กัน เราใส่ปากกาไว้ ด้านข้างเราก็มี สมุดเล็กๆ มี เขาเรียกอะไร พจนานุกรมญี่ปุ่นไทย นี่มีกระชับปองโดเรมอนด้วย ต่อมาอันเนี้ย มันเป็น figure เพโรนาแต่ว่า ลิ้นมันหักเรายังไม่ได้ซ่อม ยังไม่ได้ซื้อกาวมาซ่อมเลยก็เลยไว้ตรงนี้ก่อน ต่อมาจริงๆแว่นไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอก อันนี้เป็นชั้น ใส่โพสต์อิทนะคะกล่อง ก็มีนี่ด้วย อะไรนะที่ตัดเทปของมูจินะคะ อันนี้เป็นกล่องใส่แม็ก แม็กที่เย็บกระดาษ อันนี้ก็เป็นพวก มีเซตจดหมายอันเล็กๆที่เราได้มาจากการเล่นกิจกรรมของ เพจพี่ฝ้ายนะคะ พี่ฝ้ายวิริวิริ นี่ก็มีพวกของไม้บรรทัดไว้วาดรูปต่างๆ อันนี้ก็เป็นแท่นวางมือถือ แท่นวาง iPad คีย์บอร์ด บลูทูธ อันนี้ก็จะวางสมุด planner นะคะ planner ต่างๆ สติกเกอร์ แล้วก็มีเขียนโน้ตภาษาญี่ปุ่นไว้ด้วย ด้านบนนี่ภูมิใจนำเสนอมาก สายหมู ญี่ปุ่น น้องแมวกวักตัวเล็กจิ๋วที่เราเพิ่งได้มา จากการไปเที่ยวญี่ปุ่น เมื่อต้นปีนะคะ นี่เป็นสติกเกอร์ ถัดมาเป็นชั้นรถเข็นของอีเกีย ที่ฮิตกันมากตอนนั้น ตอนนั้นเราอยากได้สีขาว แล้วก็สีชมพู แล้วสีชมพูมันยังไม่มาด้วย มันยังไม่ออกใหม่อ่ะ คือ มันมีแค่สีนี้ แล้วมันเหลือสีนี้ สีขาวก็หมด สีดำก็หมด แล้วมันเหลือสีนี้ เราก็เลยจำใจต้องเอาสีนี้มา สี สีอะไร ฟ้าเข้มน้ำเงินเหรอ เราก็จะเก็บพวกครีมทาผิว ครีมทาหน้าของดีโปรแกรมนะคะ มีน้ำหอมของมินิโซที่เราไปซื้อมาไม่กี่วันก่อน กลิ่นซากุระชอบกลิ่นนี้มาก แล้วก็มีครีมของเซตาฟิล ครีมทามือ ของอินิสฟรี ก็หวี ต่างๆ อันนี้เราใช้ดีมาก เราใช้แบบแก้ แก้รอยแดงเวลาเป็นสิวอะ แล้วก็นี่ไปซื้อ กล่องเครื่องสำอาง ส่วนมากชั้นนี้ก็จะเป็นใส่พวกเครื่องสำอางต่างๆ เล็กๆน้อยๆ เราไม่ได้มีตู้เพราะว่าเราไม่ได้แต่งอะไรมาก ชั้นสามชั้น คร่าวๆก็จะประมาณนี้ เอ้า ประตูเนี่ยเราประตูห้องน้ำเราเอง คร่าวๆจะประมาณนี้ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Room Tour สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นยังไงกันบ้างชอบกันไหม มีใครเอาการจัดห้องของเราเป็นไอเดียบ้างไหม หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้เราทำคลิปอะไรอีก คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย